คนเดียวพี่น้องอยู่คนเดียวไม่เป็นไรอยู่คนเดียวจะได้ความสุขได้ใช่ไหมคะ แล้วก็โค้กสุดยอดไปเลย เจี๊ยบใช้บรรยากาศของส่วนตัวเที่ยวทะเลส่วนตัวมากเลย เจี๊ยบจะว่ายข้ามฝั่งให้ดูนะคะน้องคือน้ำชายแดน นี่ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยพี่แบงค์ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ขอเสียงหน่อย ขอ Happy Birthday หน่อย เอาใหม่3 4
Happy birthday to you.
เย
วันนี้วันจริงวันนี้วันจริงวันจริงวันจริงวันลองไป
้ สุขสันต์วันเกิดนะคะลองเหมาขอให้ลองเหมาสุขภาพแข็งแรง พี่แบงค์20เมื่อคืน 2,000 ก็ทำบุญไปเลย
Happy birthday to you ด้วยเวท300
เออ
40 ใบอ่ะเป็น